มาขยับมาใกล้ๆหน่อยช่วงนี้จะพาไปร่วมค้นหาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธรูปองค์ต่อไปนี้ถึงแปลกไม่เหมือนใครแล้วแปลกยังไงไปดูกันในช่วงแปลกแหวกเอ๊ะ
แปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแหวกเอ๊ะจนชวนงงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจุด้งผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกที่วัดสแกซึง วันนี้จะพาไปดูเรื่องแปลกแหวกชวนงงชวนสงสัยนั่นก็คือพระพุทธรูปแปลกมีหกนิ้วนั่นเองครับ แต่ว่าต้องไปหาคุณลุงท่านนี้ที่จะพาผมไปดูพระพุทธรูปแปลกหกนิ้วไว้ว่าแต่คุณลุงจะอยู่ที่ไหนเดี๋ยวตามไปพบคุณลุงกันก่อนเลยครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงเอานี่คุณลุงมายืนรอใครหรือเปล่าครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ามารอมารอท่านละครับมารอท่านนะครับผม
คุณลุงชื่ออะไรครับ
นายสนอบุญเพื่อน
วันนี้ครับคุณลุงผมมาตามหาเรื่องแปลกนั่นก็คือพระพุทธรูปหกนิ้วแต่ว่าผมสงสัยครับเอ๊ะที่หกนิ้วเนี่ยขนาดหกนิ้วหรือว่าอะไรอะฮะที่หกนิ้วอะครับคุณลุง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
คุณลุงนำไปเลยครับ
ครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่หน้าองค์หลวงพ่อหกแล้วนะครับ คุณสนอครับส่วนไหนของ องค์หลวงพ่อครับที่มีหกนิ้วอะฮะ
ส่วนนี้ครับนี่ครับท่านครับ
โอ้ยคุณผู้ชม
นับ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 อยู่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงเท้าของท่านนะฮะมีหกนิ้วจริงๆด้วยฮะ หกนิ้วของท่านคุณลุงคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ทุกถึงทุกวัน
ลุงสนอครับช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหกได้ไหมฮะ
คือหลวงพ่อหกเนี่ยมาอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบปีแล้วแหละอยู่อยู่อยู่ที่หมู่บ้านเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเขามีโบสถ์แล้วในโบสถ์นั้นไม่มีพระประธานมีพระองค์หนึ่งนะได้มาเขาก็แนะนำบอกว่า
อืม อืม
ให้ไปขอพระที่วัดวัดหนึ่งคนเฒ่าคนแก่เขาก็เลยไปตามที่พระบอกคือพระองค์เนี้ยทางโน้นท่านบอกว่าเป็นพระที่มากับเรือสมัยก่อนเนี่ยเป็นวังพระจม
อืม
นะคุ้งเนี้ยเป็นวังพระจมนะน้ำจะไหลแรงคนที่นำพระมาหรือว่านำสินค้าเนี่ยเอาพระมาด้วยเนี่ย เรืออาจจะล่ม ก็เวลาน้ำแห้งทางชาวบ้านทางพระทางนู้นแหละเขาก็เลย น่าจะนำพระองค์เนี้ยขึ้นไปไว้ที่วัดทางนี้ได้ได้มีพระมาบอกว่าให้ไปขอพระ เขาก็ให้พระองค์นี้มามาอยู่ตั้งนานหลายปีนะครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบว่านิ้วท่านมีหกเพิ่งมารู้ประมาณประมาณยี่สิบปีนี่แหละก็เลยตั้งชื่อท่านว่าเป็นหลวงพ่อหกไปเลย
ครับ พอหลวงพ่อหกมาไว้ที่วัดนี้แล้วมันมีความเชื่อหรือมี
มีครับคืออย่างนี้ หลวงพ่อหกองค์เนี้ย
อืม
เวลาไปทำพิธีงานประจำปีลงไปข้างล่างงานสงกรสงกรานต์เนี่ยท่านไปรดน้ำเนี่ยลมฝนฟ้าจะแรงมาก มันก็เลยเป็นความเชื่อว่าเอาหลวงพ่อหกลงไปข้างในเนี่ยต้องขอนมัสการท่านก่อนแล้วขอกราบขอขมานำท่านลงไปก่อน
เนี่ยคุณผู้ชมครับจะสังเกตที่บริเวณแขนหรือลำตัวขององค์ท่านเนี่ยจะเห็นว่ามีดอกพิกุลด้วยนะซึ่งคนไทยเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นดอกไม้มงคลนะฮะเวลาที่จะบูชาขอโชคขอลาภเนี่ยเขาก็จะใช้ดอกพิกุลนะในการขอนะครับเราเห็นองค์จริงแล้วเราไปดูองค์จำลองกันบ้างดีกว่าไหมฮะเห็นเขาบอกว่าใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วย
ใหญ่เป็นพระประธานอยู่ในอุโบสถจำลองจากจากองค์นี้นะครับ
อ๋ออยู่อีกที่หนึ่ง
นี่แหละครับองค์จำลองหลวงพ่อหกองค์ที่สองที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสวยงามอย่างชัดเจนไปจนถึงองค์ที่สามที่ชาวบ้านนำมาไว้หน้าโบสถ์ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชากันแม้กระทั่งองค์จำลองของหลวงพ่อหกก็ยังสร้างให้มีหกนิ้วเสมือนองค์จริงตามความศรัทธาที่มีมาอย่างยาวนานแต่หากถามว่าทำไมถึงมีหกนิ้วก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่ก็คือความแปลกที่เกิดขึ้นนะฮะกับองค์หลวงพ่อหกนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือเผลอเลออันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆสร้างความศรัทธาให้กับชาวบ้านแถวนี้เป็นอย่างมากครับวันนี้ยังไงขอขอบคุณลุงสนอมากเลยนะครับ
ยินดีครับ